สวัสดีชาวโลกแล้วผู้คนที่กำลังเล่น Blox Fruits กันอยู่ทุกท่านกันด้วยนะครับผม AKUMATORI กันเองนะครับผมในครั้งนี้โอ้เรากลับกันมาอีกครั้งกับในโลกหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมไม่อยากแกล้งคนแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเป็นแบบเป็นคนมีน้ำใจนะครับผมเรียกผมว่าอากุมะนักแจกนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการแจกผลไว้สุ่มผลแจกนะครับผมแต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขนะผมจะให้มาแจกธรรมดาไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องทำการให้เขาเต้นก่อนนะครับผม ให้เต้นแบบเต้นท่าอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะคือไอ้นี้มันกดอีโมไม่ได้นะมันต้องแบบทับ e dance เอาเนอะเฮ้ยเท่อย่างว่าขาใหญ่ตัวเล็กเฟี้ยวว่ะก็คือให้เขาเต้นก่อนนะครับผมแล้วผมถึงจะสุ่มผลให้เนาะ คือแบบว่าผมไม่ได้ถือผลอะไรก่อนนะครับผมต้องเต้นก่อนถึงจะสุ่มให้นะฮะผมบางทีนะครับผมอาจจะหลอกเขาก็ได้แบบหลอกให้เต้นฟรีนะครับผมแล้วกูก็บิดผลนะฮะผม โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเฮ้ยเวทมนต์โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มผลกันเลยดีกว่านะครับผม let's go เฮ้ยลาวาบัก บริการเติม Robux แบบเซิร์ฟเวอร์ VIP rate 7เลยนะ และยังมีบริการกด game pass rate 10 เลย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense Anime Fighter Simulator โอ้โห map โคตรเยอะเลย เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน I have CPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ IT ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง I have CPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปกันที่เกาะลิงนะครับผม นี่ไม่จำเป็นต้องบินไปหรือมีเรือนะครับผม กูมีผลแมกมานะครับ เดินบนน้ำได้อย่าง very good เฮ้ย เฮ้ย มีคนปั๊มเด็กเหรอฮะ ไม่ดีนะ ไม่ดี ปั๊มเด็กเหรอ นายฆ่าคนเหรอฮะ นายฆ่าคนเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นเขาอ่ะ แบบฆ่าคนเลยอ่ะฮะฆ่าคนเหรอ ฮะ เอาเป็นว่าถ้าเขาฆ่าคนปุ๊บนะครับผมจะทำการฆ่าเขาทิ้งเลยนะครับผม เฮ้ยทำมาเป็นคนดีทำมาเป็นคนดีเลยนะไอ้คนนี้เขามีผลอะไรอ่ะ ผลวิญญาณนะครับผม เดี๋ยวผมลองถามเขาก่อน เฮ้ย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 มึงจะทำร้ายคนมันอ่ะ you want fruit เนี่ยเราถามคนนี้นะครับผม you want fruit อยากได้ผลไหมอยากได้ผลไหมเฮ้ยแล้วใครเขาไปตอบแทนวะน่ะ เอ้าได้ได้ไอ้เชี่ยนี่ แม่งจะมาแจกผลมาแบบฆ่าเด็กใหม่ทำไมวะฮะฆ่าเด็กใหม่ทำไม ตายไปดิไอเวนอยากได้ผลเปล่าอยากได้ผลเปล่า Do you want fruit อ่ะเอาไหมเอาไหมอ้าวทำไมเขาไม่ตอบกูเลยอ่ะเขาไม่ตอบกูเลย ไม่ตอบกูเลยดังนั้นผมไปหาคนนี้ดีกว่านะครับผม Master Zero เอ้ยเดี๋ยวนะเชี่ยนี่มัน What is that? กูจะบอกยังไงดีวะ กูจะบอกยังไงดีวะ คือเขาไม่รู้อ่ะ คือเขาไม่รู้อ่ะ แล้วกูจะอธิบายยังไงดีวะ This is fruit คือกูต้องอธิบายยังไงดีวะ This is fruit ไง อ๋อนี่ไง Master Zero เอ้ยโซโลเนี่ย ไอ้ Master Solo ตอนแรกที่มันตอบกูไง แล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะ คนนี้เขาไปไหน อ๋อเขาทำการฟาร์มนะครับผม ไม่นะ นายกำลังอยู่ในวงของโอเปะนาย นายกำลังจะตายนะ แล้วเขาทำไมคือเขาไม่รู้จักผลไม้ปีศาจเหรอ อะไร เปิด PVP ก่อนเถอะนะมึงอ่ะ เฮ้ย คนนี้เขามีผลมังกรว่ะ มีผลมังกรว่ะแม่ง โคตรเท่เลยมึงคิดว่ามันเฟี้ยวมากว่าผลมังกร เปิด PVP ดิ เฮ้ย เครื่องฮาคิแล้วว่ะ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมทำการย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะครับผม ไม่มีคนอื่นปะวะ เฮ้ย มีคนนี้นะครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวผมลองไปถามเขาดูนะครับผมว่าอยากได้ผลหรือเปล่านะฮะ คนนี้เขาใช้ผลอะไรอยู่ผลแสงนะครับผม ดีอยู่แล้วล่ะ ดีอยู่แล้วนะครับผม เมื่อกี้กูเห็นอีกคนนึงอยู่ อ๋อ นี่ไง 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 โอ้กำลังฟาร์มเลย Do you want fruits? อยากได้ผลนะเปล่า คุยกับกูหน่อยก็ได้ ไม่ นายอยากได้ผลนะเปล่า Do you want fruit? Hey, do you want fruit? อยากได้ผลนะเปล่า อยากได้ผลนะเปล่า แล้วเขาแต่งตัวอะไรเนี่ย แต่งตัวเฟี้ยวยังวะ Yes โอ้ come here มาเร็ว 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 มานี่ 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 เออ มาตามมา ตามมา ตามมา เนี่ยเราพานายไปสุ่มผลไว้เพื่อน คือจริงๆ เดี๋ยวผมสุ่มให้เขาอะไรนะ นี่ตามมาตามมา เออ โดดขึ้นมาเพื่อน โดดขึ้นเรือมา โดดขึ้นเรือมา เออ นั่นแหละ สวย เออ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวกูจะพามึงไปฆ่าตายละล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เราจะไม่ได้มาลักพาตัวเขานะครับผม เราจะไปสุ่มผลให้เขานะครับผม นี่ โอเค แล้วผมก็จะบอกนะครับผม Dance for fruit เฮ้ย เดี๋ยวผมจัดการตัวนี้ให้เขาก่อน โอเค Dance for fruit เต้นเปล่า ถ้านายไม่เต้น เราก็จะไม่ให้นะนาย เขาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายวะ นี่กูไม่รู้ว่ะทำไมนานจังเลย โอ้
โยโออิงอืม
โอ้เต้น เต้นโอเค come here มาเดี๋ยวเราลองสุ่มผลดูนะครับผม แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับผม นี่ เอาแล้วเขาอยู่ไหนแล้วอ่ะ เอาไปไหน นี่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 ตามมาตามมานาย เนี่ยนายตามมาตามมา โอเค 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 เดี๋ยวเราลองสุ่มผลดูนะครับผม จะได้เป็นผลอะไรกันนะ ผลอะไรเอ่ยไปสุ่มเฮ้ย diamond diamond นิบฟึบโอเค เราสุ่มผลให้เขานะครับผม <laughs> เต้นเต้นเพื่อแลกกับผลไม้ปีศาจโอ้ยกินมาแล้วด้วย Nice เรียบร้อยตัวเขาตอนนี้กลายเป็นเพชรแล้วนะครับผม เหลี่ยม เหลี่ยมมากจังหวะนี้โคตรเหลี่ยมอ่ะ <laughs> โอเคนะครับผมนี่เต้นเพื่อแลกกับผลไม้ปีศาจมึงไม่ยอมเต้นไงมึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลไม้ปีศาจคืออะไรอะทำไมคนนี้เขามาเล่นแล้วแบบเขาไม่รู้ว่าผลไม้ปีศาจคืออะไรอ๋อเซิร์ฟนี้นี่มันเหมาะกับการที่เราจะมาทำการแจกผลซะจริง ๆ นะครับผม เมื่อกี้ผมได้ทำการคุยกับฝรั่งด้วยนะครับผมฝรั่งเขาถามว่าทำยังไงฮาคิถึงจะเต็มตัวนะครับ ผมก็แบบว่าเออศัพท์ในหัวกูมีน้อยมากนะครับผมมีอยู่แค่ไม่กี่คำเองนะครับผมกว่าจะคุยกับเขารู้เรื่องนะครับผมเออคือกูไม่เก่งภาษาอังกฤษอะนะก็เลยคุยได้แบบนิดๆหน่อยๆนะครับผมพิมพ์ผิดบ้างถูกบ้างนะครับ เราต้องไปทำการถามคน เฮ้ย นายอยากได้ผลหรือเปล่าอ่ะ Do you want fruit? ขอร้องอย่าไม่กูจะถามว่ามึงอยากได้ผลหรือเปล่า ฉันไม่อยากได้ เฮ้ยมันปฏิเสธกูอ๋อกูเป็นผู้เล่นใหม่เหรอแล้วเดี๋ยวแล้วทำไมมึงไม่อยากได้อ่ะมึงมีผลนี้อยู่แล้วมันผลอะไรวะบาเลียไม่กูไม่ได้จะแก้มึงเว้ยแต่กูแค่อยากจะถามว่ามึงอยากได้ผลนะเปล่านะคนนี้เขายังสงสัยเลยว่าคุณไม่อยากได้ผลเหรอเดี๋ยวไปที่เกาะบากี้แทนก็แล้วกันนะครับผมบากี้มันใกล้ดีแล้วแถมก็ เวลก็ยังน้อยอยู่ด้วยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยว ไปด้วยไปด้วย โอเคเฮ้ยทำไมผมใช้ฮาคิมองเขาไม่ได้อ่ะเดี๋ยวทำไมใช้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราผมจะถามไปว่า do you want fruit yes please เฮ้ยใครวะใครวะใครขอวะ คนไหนขออ่ะคนไหนคนนี้นะครับผม เอาเมื่อกี้มึงบอกไม่อยากได้โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มให้เจกันดีกว่านะครับผม เฮ้ยเฮ้ยมีคนสุ่มผลให้ว่ะเป็นผลระเบิดเอ้ยเหมือนกูบังนะกูไม่สามารถมองใครด้วยฮาคิสังเกตได้อะแล้วคนนี้เขาติกินผลเข้าไปแล้วหรือเปล่าวะโอ้โหโอ้ อ๋อคือกูจะให้ผลนะครับไม่เอานะครับผมโอ้เป็นพอมีสุดหล่อมาให้นะครับมึงเอาคืออะไรกูไม่หล่อตรงไหนวะฮะถามจริงกูไม่หล่อตรงไหนมีใครอยากได้ผลอีกหรือเปล่าผมอยากแจกผลจังเลยแต่เขามีเป็นผลควันอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลองถามเขาดูนะครับผมว่าอยากได้ผลนะเปล่า yes กูไม่ให้มึงหรอกกูจะให้คนนี้กูจะให้ lady คนนี้ กูไม่ให้มึงกูไม่ให้มึง อ้าวทำไมเขาไม่ตอบผมอ่ะ IP คนนี้เขาไม่ตอบผม Do you want fruit เฮ้ยเขาบอกจะมา11อะไร11อะไรไม่เอา11บ้าอะไรอ่ะแล้วตอนนี้ฮาคิสังเกตกูมันเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมฮาคิสังเกตของกูมัน เอ๋ออ่ะอุ้ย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 เฮ้ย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 แม่งเปิดกูเฉยเลยเอามาดิมา จะมาก็มา แต่กูยัง awake ไม่ครบเลยอ่ะเออกูกลัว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 ยัง awake ไม่ครบเลยนะอะไรอะไรอะไรตอนแรกมาเปิดกูโอ้โหหนีหนีมันหนี เอามาดิมาดิมาดิแต่กูไม่ค่อยมั่นใจแม็กมาเท่าไหร่วะ แม็กมานี่ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะฮะ เพราะว่าแม็กมากูยัง awake ไม่ครบอ่ะจะให้มาอย่างงี้มันเป็นไปไม่ได้ทำไมเลือดมันลดน้อยอย่างเลย เลือดมันไม่ค่อยลดเลยเนี่ย เอาวะอย่างน้อยก็ลดอยู่แล้วฮาคิของกูมันเอ๋ออะไรวะเนี่ยโคตรเอ๋อเลยฮาคิกู ฮาคิกูอย่างเอ๋อฮะ sorry sorry อะไรวะมึงยังไม่ตายไม่ใช่เหรอฮะมาซอลง sorry เฉยอะไรมึงอยู่ไหนเฮ้ยอยู่นู่นนะ ปึ๊บ โอ้โหโอ้โหหนี หนีเลยนะหนีเลยนะหนีเลยนะ หนีเลยนะเจอ skill แมกมาไปไงแรงมะล่ะแรงมะล่ะ แรงบะล่ะแรงบะล่ะ skill แมกมาของฉันน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูมา ping อะไรตอนนี้วะเนี่ย ตายไปดิเออไอเวนตายไปดิตายไปดิเออมาท้ากู1-1เฉยกูไม่อยากจะ1-1เลยนะเนี่ยกูมาเพื่อแจกผลครับพี่ย้ายเซิร์ฟดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าเซิร์ฟที่แล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนไม่ต้อนรับกูยังไงไม่รู้เลยแล้วฮาคิกูกลับมาเหมือนเดิมยังโอเคกลับมาเหมือนเดิมคนนี้เป็นผลแสงแล้วนะครับผมเดี๋ยวดังนั้นผมหาคนอื่นแจกดีกว่านะเขามีผลอะไรอ่ะผล smoke เดี๋ยวลองต้องถามเขาดูเอ๊ะหน้าตาคุ้นๆยังเลยหน้าตาคุ้นๆยังแต่คงจะไม่ใช่หรอกมั้งเพราะชื่อต้องเป็น RIP นะครับผม Do you want food yes โอเคเดี๋ยวเราก็จะบอกนะครับผมว่า dance for food dance for food เต้นเพื่อผลของคุณเต้นเพื่อผลของคุณยังไงล่ะโอเค <laughs> ไหนดูดิว่าเขาจะเต้นเป็นอีโมไหน
โยโออืมอืม
เฮ้ยเต้นว่ะเต้นว่ะเดี๋ยวเราต้องแบบว่าแกล้งเขาหน่อยนะครับผม more dance เต้นอีก <laughs> เดี๋ยวเราต้องแบบแกล้งเขาหน่อยนะครับผม
โยโออืมอืม
more dance นี่ นี่นี่ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราแบบลองไปสุ่มผลให้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะบอกให้เขาตามมาแล้ว come here come here มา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 เดี๋ยวเราสุ่มผลให้ไม่รู้ว่าผลกากหรือเปล่าวะถ้าผลกากมานี่โอ้โหเขาอุตส่าห์เต้นให้กูดูนะครับผมแล้วแบบเต้นเยอะด้วยนะโอเคเดี๋ยวลองสุ่มผลดูนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้เป็นผลอะไร เป็นผล love กับผล smoke ว่ามึงผล smoke น่าจะดีกว่าของมึงอยู่ที่ใช้อยู่ว่ะผล love น่าจะใช้ฟาร์มไม่ดีพอว่ะอย่ากินนะ อย่าจะกินหรือไม่กินวะไม่เขากินเข้าไปแล้ว โอ้ my god <laughs> เรียบร้อยนะครับผมเขากินเข้าไปแล้วเฮ้ยแต่สำหรับกูนะผลนี้มันฟาร์มไม่ค่อยดีเลยนะเว้ยเฮ้ ได้โจมตีกูเหรอ เชี่ยแม่งเฮ้ย ฉันเรียกนายน่ะ เฮ้ย นี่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  dance please <laughs> เต้นหน่อยเขาจะเต้นหรือเปล่าวะเขาจะเต้นไหม <laughs> อะไรวะเขาไม่เข้าใจเหรอวะ เต้นอ่ะเต้นไหนต้องเต้นนะ เอ้า <laughs> เฮ้ยคน โอ้แต่งตัวดีด้วยเนี่ยเป็นโกโจด้วย นั่งเรือไปด้วยเดี๋ยวเราลองถามเขาดูเอ้ยเขามีผลอะไรวะอ๋อผลพระไปละเดี๋ยวแจกคนเวลเยอะบ้างดีกว่านะครับเฮ้ยเขามีผลอะไรผลแสงนะครับผม เดี๋ยวลองถามเขาดูดีกว่านะดอนอะไรวะ sure ผมจะบอกว่าให้เขาเต้นนะครับผมเต้นเพื่อแลกกับผลนะฮะคือเขาถามว่าผลอะไรนะครับผมแต่ว่าผมจะยังไม่บอกนะเพราะกูยังไม่ได้สุ่มไง <laughs> เอ้ยเต้นว่ะเต้นว่ะเอ้ยเดี๋ยวผมบอกให้เขาเต้นมากกว่านี้อีกนะครับผม more dance more dance เต้นมากกว่านี้อีกสิฉันอยากเห็นนายเต้นมากกว่านี้อ่ะ นี่นี่ เดี๋ยวเราลองแกล้งเขาอีกนะครับ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราลองสุ่มผลให้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคเขาเต้นมาเยอะแล้วนะครับผมโอเค ลองสุ่มผลดี โอหลีเชียดผลน้ำแข็งผลกากว่ะ ผลกระจอกมาก <laughs> Ew เขาบอก ew มาเป็นที่เรียบร้อย โอ้ผลน้ำแข็ง โอ้โห เดี๋ยวเราลองทักเขาดูนะครับผม เฮ้ย fruit please Fruit please fruit please เข้าทางกูแหละทีนี้ เราก็จะบอกว่า dance for fruit นะครับผมนายต้องเต้นเพื่อแลกกับผลนะเออนายต้องเต้นเพื่อแลกกับผล เอาสิ โชว์สเต็ป b-boy ของนายหน่อยสิ เอ้า มันบอก yes แล้วมันก็ไป เอ้า เอาไปเลย <laughs> อะไรวะ นายต้องการผลอย่างนั้น เอ้ย นี่แหละ นี่แหละ เหมาะเลย เหมาะเลย ไอ้นี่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  dance for นี่เดี๋ยวกูสุ่มผลให้ เดี๋ยวกูสุ่มผลให้ คือกูก็มีผลอยู่แหละ เอ้ย เชื่อเราผลมันดีกว่าบาเดียแน่นอนถ้านายจะฟาร์มนะ โอเค โอเค เอาสิ นี่ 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 more dance และใส่เครื่องหมายตกใจด้วย more dance โอเคนะ โอเคนะ อ่ะ กูให้ไปด้วย อ่ะ นี่ นี่ more dance <laughs> แล้วอะไรมาให้กูเต้น no อ๋อเขากินผล love ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ และไม่แน่ใจว่าเขาจะกินผลน้ำแข็งอีกหรือเปล่านะครับผม ugly <laughs> มันบอก <laughs> คือมันกินผล love เข้าไปเว้ยแล้วมันก็บอกว่าน่าเกลียด <laughs> แล้วไอ้คนนี้อุตส่าห์สุ่มผล love ให้ โอ้โห แม่งอุตส่าห์สุ่มผล love ให้ มึงไปด่าผล love ว่าน่าเกลียด มึงก็โดนไอ้คนมีผลไฟฆ่าเลย เอาล่ะนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้นะกับการที่มาแจกผลแต่ต้องแลกกับการเต้นนะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครอยากมี EP ที่ 2 นะครับผมใครอยากมี EP 2 นะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปกันเยอะๆนะครับผมหรือกดไลค์คลิปนี้นะครับผมให้ถึง 2,000 ไลค์นะครับผมถ้าถึง 2,000 ไลค์เดี๋ยวผมมาทำ EP 2 กันเลยนะครับผมโอเค ก็แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับผม see you again นะจ๊ะเฮ้ยมีคนสุ่มผลว่ะเฮ้ยไม่ใช่สุ่มผลมีคนนั่งเรือโอ้ผลบอมเบรอ